ร้านดอกไม้จังหวัดเชียงใหม่ค่ะนำนวัตกรรมประดิษฐ์ดอกกุหลาบเรืองแสงและเปลี่ยนสีได้ตามอุณหภูมินะคะโดยขายดอกละ หกสิบ บาท ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากกลุ่มวัยรุ่นเนื่องจากใกล้วันวาเลนไทน์แล้วค่ะ นายสิริพงษ์พัฒนากิติกุลผู้ประกอบการร้านดอกไม้จังหวัดเชียงใหม่นำนวัตกรรมการประดิษฐ์ดอกไม้สดมีเจ็ดสีเรืองแสงและเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิได้มาขายในช่วงเทศกาลวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์ซึ่งซื้อลิขสิทธิ์มาจากประเทศเกาหลีสำหรับดอกไม้เรืองแสงจะใช้ดอกกุหลาบสีขาวเป็นหลักแต่ละดอกต้องผ่านกรรมวิธีต่างๆใช้ระยะเวลานานถึงแปดวันถึงจะสำเร็จเป็นสีเรืองแสงหรือเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิหากไว้ในที่ร่มกลีบของดอกไม้ก็จะเป็นสีเดียวหากมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิสีของกลีบก็จะเปลี่ยนได้ถึงสามสีโดยจำหน่ายในราคาดอกละหกสิบบาทดอกกุหลาบเรืองแสงสามารถอยู่ได้ สามถึงสี่ วันและหากสภาพอากาศหนาวเย็นก็จะทำให้อายุของดอกนานขึ้นด้วย